ดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะ มาดูหญ้าอาราฟัสบราซิลนะคะ ซึ่งมันปลูกไว้อยู่ตรงที่สวนที่ดอนนะคะ และลำต้นใหญ่อวบและขนาดไหนมาดูกันค่ะ นะคะลำต้นใหญ่ ใหญ่และยาวแบบนี้เลยค่ะ ใหญ่และยาวแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นพันธุ์หญ้าที่เป็นอาหารสัตว์นะคะ ของวัวของควายได้ โปรตีนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ปริมาณโปรตีนของท่อนพันธุ์หญ้าตรงนี้นะคะ ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต้นใหญ่และยาวแล้วก็หนามากค่ะ อวบอันแบบนี้เลยค่ะ ปริมาณโปรตีนมันก็จะอยู่ตรงข้อแบบนี้แหละนะคะ แล้วก็ลำต้นใบใหญ่มากนะคะ แล้วก็ใบหนาแบบนี้เลยนะคะ ความกว้างของใบนะคะ ก็จะประมาณ ห้าถึงสิบ เซนนะคะ อ่า นิ้วมือนะคะ นิ้วมือคนเราสี่นิ้วเนี่ย เนี่ยขนาดกว้างขนาดนี้เลยนะคะ อ่า พูดตรงๆเลยนะคะว่า ตอใหญ่ๆแบบนี้เนี่ย เอาแค่สามกอเนี่ย ถ้ามีควายมีวัวตัวเดียวอิ่มค่ะ เห็นไหมปริมาณเนี่ยผมตัดพื้นที่แค่นี้ ได้ปริมาณเยอะมาก เดี๋ยวจะหอบไปใส่กันนะ ไม่ได้เยอะขนาดไหนนะคะ อ่า เห็นไหม เยอะมากค่ะ เห็นไหม ใหญ่แล้วก็ยาวแล้วก็เยอะนะคะ เนี่ยใบใหญ่ด้วยหนาหนักมากค่ะ เนี่ยปริมาณที่ตัดนะคะ เนี่ยแค่นี้ เต็มเลย ใหญ่มาก แค่นี้ค่ะ ตัดห้ากอแบบนี้เนี่ย มาดูมาดูใกล้ๆเนี่ย บางกอนะคะ บางกอนะคะ เราปลูกตอแรกนะคะ กอกอกอต้นพันธุ์น่ะ มันจะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ ตอเดียวมีหกนะคะ มาดูใกล้ๆก่อน อย่าเพิ่งไปไหน เห็นไหม อันนี้คือตอแรกของเขาตั้งแต่เริ่มปลูกค่ะ มีตัวเดียวเนี่ย แล้วทีนี้ นี่มีมีมีท่อนพันธุ์เขาอันเดียวนี่ มีท่อนพันธุ์อันเดียว ทีนี้มันจะแตกออกประมาณหกท่อนเนี่ย แบบนี้ คุ้มค่ามากเลยนะคะ และทีนี้รากเขานะคะ มาดูรากเขา รากของหญ้ามันจะลอยอยู่อย่างนี้นะคะ ลอยออกมาแบบนี้แล้วเขาก็จะยึดออกไปนะคะ ตอสองมันจะเริ่มได้เยอะนะคะ สังเกตดูว่ามันจะมีต้นตอก็คืออันเดียวแบบนี้นะคะ ต่อไปมันก็จะขยายแตกออกไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราตัดตรงนี้นะ ผมจะตัดตรงนี้นะ แล้วทีนี้มันก็จะแตกออกข้อแบบนี้นะคะ จากต้นแรกห้าหกกิ่งตอสองจะเป็นสิบสอง สิบสองกิ่ง เพราะฉะนั้นบอกเลยนะคะว่าคุ้มมาก ปลูกพื้นที่นิดเดียวลองอยู่ที่พื้นที่สวนนะคะ เวลาให้น้ำเขาชอบน้ำไหม ให้อาทิตย์ละครั้งก็ได้ค่ะ ก็รดน้ำธรรมดาเหมือนเรารดน้ำผัก แต่ถ้าเป็นที่ดอนนะคะ แต่ที่ลุ่มไม่แนะนำนะคะ ไม่น่าจะขึ้นดีเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นพื้นที่ไร่จะได้ผลดีนะคะ และปริมาณจุกๆนะคะ ยังไม่แน่ใจว่าหนึ่งไร่เท่ากับเท่าไหร่ แต่ว่าความหนาและใหญ่และยาวและโอเคเลยค่ะ คุ้มมากค่ะ เดี๋ยวจะพาดูนะคะว่ามีวิธีการสับยังไงค่ะ เดี๋ยวผมตัดก่อนนะ
สำหรับมือใหม่ ใช้ เครื่องสับ
ราคาถูกค่ะไม่ต้องซื้อ เครื่องสับเครื่องนี้ราคาถูก แต่ว่าขอกำลังใจหน่อยค่ะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ค่ะ นะคะ สับต้นตอเอาไปปลูกนะคะก็ประมาณนี้ค่ะต้นไม่ใหญ่มากนะคะเนี่ยถ้าต้นตอแบบนี้นะคะ ตัดแบบนี้เลยนะคะเนี่ย เนี่ยแบบนี้ก็ได้นะคะนี่เห็นไหมได้สามต้นเลย แบบนี้เลยนะคะ ถ้าต้นใหญ่ๆอวบๆแบบนี้ก็จะได้เยอะหน่อยนึงนะคะ สับนะคะ แบบนี้เลยสามท่อน ได้สามท่อนนะคะอันนี้เป็นต้นตอค่ะ ต้นหนึ่งได้สามท่อนนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะสับแล้วค่ะสับให้วัวค่ะ อ่ามันเป็นต้นใหญ่อวบหน่อยนึงก็สับสั้นนิดนึงนะคะอ่าพอดีเครื่อง เครื่องสับป๋อมมันมันราคาถูกค่ะ ราคาถูกก็เลย ไม่ได้เสียค่าน้ำมันอะไรนะคะ
อ่าไหนไหนไหนโชว์เครื่องสับหน่อย โชว์ไหนโชว์เครื่องสับ
เครื่องสับก็คือตัวนี้ค่ะ เครื่องสับราคาถูกค่ะ หาได้ทั่วไปในครัวเรือนค่ะ